ตอนนี้เราสามารถร้องเพลงเราจะเปิดยูทูบเบอร์ยูฮู ถ้านั้นถ้าเริ่มเดี๋ยวนี้บอกนะเอ้ยนิวดูดูอยู่ตรงหน้าเวที
แม่แม่ ต้องอันอันนั้นต้องอยู่ตรงเวทีด้วย
ฮะ อันนู้นหายไปไหน
เริ่มได้แล้ว
ยังยังยังเออโอเค ยังไม่เริ่มนะถ้าเริ่มเดี๋ยวนี้บอกเริ่ม
ใส่ตกตัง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  ตังตังตัง ตังตังตัง ไอเอไอโยเอ ไอโยเอ ตามเบตามเบตามเบเอเอโอโออาอาโอโอ โยโยเอ ตีตีตี ตี ตีตี มันมีคน ตีตีตี ตีตีตี อา ผมคิดอย่างนี้นะ ตีตีตี
ร้องดัง
ตีตีตี ตาดำดำ ตีตี อีโยเอ ตามเบตามเบกาย ยา
โอเค ต่อไป ต่อไปตาเนบ้างเนเป็นคนร้อง เนต่อไปร้องว่า เดิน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 ไม่ใช่ เอออะไรนะเพลง ได้ไหม เดี๋ยวคิดก่อน เฮ้ย นั่นเพลงเร็วแล้ว เพลง เพลงก็คือ เพลงแมนดี้ แล้วเราอยู่แบบเพิ่งทำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายหน้านี้ก่อน เออต้องฉันแต่ร้องเพลงแบนดี้ ฉันแต่ร้องเพลงเลิก เอ้ยไม่ใช่โอ้โหเลิก โอเค ดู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  เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดเราเลือกเพลงก่อน เพลงแบบเต้นด้วยเต้นไปด้วยเดี๋ยวก็เพล เปิดอินสตาแกรมนะ เดี๋ยวเนเต้นนิวนิวไม่ต้องเต้นนะเดี๋ยวเนเต้นแล้วร้องเพลงไปด้วยเปิดอินสตาแกรมเวนะนี่นะติดตาเดี๋ยวนี้ไปลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดี แล้วก็ เอ้ยนี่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 นะ นี่นะ เอ๊ะนี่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  อันนี้อ่ะ เอ๊ะตอนนี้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  ตอนนี้อ่ะ เอ๊ะตอนนี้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  ตอนนี้อ่ะ เอ๊ะตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้อ่ะ เอ๊ะ ตอนนี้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 อ่ะ จบขอทุกคน ช่วยกดไลค์ แล้วมีคนดูกันเยอะๆงั้น ถ้าเจอกันใหม่ ขอทุกคน ลาก่อน บ๊ายบาย เรามีคลิปอีกตอนหนึ่ง ก็คือ
ผมให้เวลาสามสิบ
คลิป
วิ่งหนี
การตัดร้องเพลง
จากนั้นสุดท้ายชนะ
แบบ คลิป
เริ่ม
นิวนิวบอกมาคลิปอะไรที่เนสจะร้องเพลง
คลิปบังต้องแต่ง
เฮ้ยเพลง
เพลงแชงติดติด
คืออะไรอ่ะ
มันตาย
สองร้องขึ้นมา
โอเค พร้อมหรือยัง
พอแล้ว
เอาพอแล้ว นะขอตบมือ โอเคแต่ร้องตอนนี้เลย เริ่ม ตึ๊ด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 
จบ
จบทุกคนแล้ว ตอนนี้ผมจะเอาอีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
เพลง เพลงชื่อว่า เพลง ดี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 เพลงคนตายเหมือนเดิมเราจะนำเสียงความเท่เท่ ให้ทุกคน
แล้วไฟมันก็ออกมาเฮ้ย
โอเคเราจะพร้อมแล้ว one two three เตอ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  ตอนนี้เราจะเพิ่มร้องแล้ว นะ จะเป็นคนร้อง
คนใหม่คนมาแล้วนักร้องคนใหม่มาแล้วครับ
ไม่ใช่อันนี้ตีกลองก่อนตีกลองเดี๋ยวค่อยเล่นกันสองคนไง ค่อยเจอ แต่เริ่มเป็นคนถ้าเพลงเกือบจบสองคนต้องกลับมาอยู่ด้วยแล้ว อืมอันนั้น อันนั้นจะร้องเพลงตอนนี้เลย เพลงเดิม ตอนสุดท้ายแต่มาเราต้องจะบอกคนดู นเราจะบอกใช่ไหม โอเค เราจะบอกแล้วนะ one two three ตืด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 
แตง
โอเค คนผู้ใหม่มา แล้วจะถือเวทีนะ
แล้วไปเวทีเราก็ไปลำโพง
ไม่เอาเนี้ยเอานี้ละกัน
ว้าวถาม อันนี้มันไม่เหมือนลำโพงอ่ะ
อ๋อไหน
นี่ไงเหมือน
เอานี้กว่านะ
ไม่เอา ไม่รู้แล้วอันไหน อันนี้ อันอันนี้ดีไหม
เออ โอเค คนใหม่มานะ
ได้จ้ะ
ขอเชิญคนใหม่ชื่อว่า
นี่
นิวธนกรรับยิ่งยงแต่ผมชื่อธนเดชรับยิ่งยงเน เราต่อต่อมาร้องเพลง
กันเท
มาตรงนี้ เราต่อต่อร้องเพลงตอนนี้ เริ่มได้ ตื่นตื่น ไอ้ตัวทำเท่ๆนะ ดูต้องรอต่อบอกตื่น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 
ไม่เอาละเพลงมันดี
ร้องยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ละ อันไหนที่ร้องไม่ร้องเป็น
ไม่รู้สิ มีแต่ มีแต่ตื่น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 
แล้วสุดท้ายอ่ะ
เออคนร้ายเหรอ ก็ร้องเป็นอยู่นะแต่ แต่คลิปมันสั้นเอง นะเอาตื่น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 ไปก่อนนะเดี๋ยวต้องโชว์ความเท่แบบตอนจบจบอ่ะ โอเคแต่พร้อมหรือยัง พร้อมพร้อมแล้วกลับมาร้องเพลง ร้องเพลง มาแล้วนะ หนึ่งสองสามเอออยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหลัง
นี่เนสถ้าจะมีลำโพงอ่ะเนสต้องใช้แบบนี้ หนูจะเป็นคนลำโพงถือ เนสเป็นลำโพงแบบเนสเป็นลำโพงแบบนี้นะโอเคไหม เออไม่เป็นไรอันนี้ลำโพงเอง
โอเค พร้อมกันหนึ่ง สอง สามตื่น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  ตื่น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 
ตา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 
ต้องลงไป นะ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 
พอได้แล้วเพลงจบแล้ว
ไม่ครับ
โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยอย่าเพิ่งปิด
ยังไม่ปิด
เมื่อกี้โนตปิด
นาย
ตอนนี้ เราจะมาทำนี้ต่อ
เร็ว ไว
อืม